สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหญิงและก็ชายทุกคนทุกท่าน ผม เจ้าของช่องปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ คลิปนี้ปอปาจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เหรียญ ชนิดราคา สิบ บาทฮะเป็น สิบ บาทหมุนเวียน เอาง่ายๆว่าปอปาจะมาประกาศรับซื้อ รวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณ เจ็ด ปีพศเจ็ดอันดับด้วยกัน ก็เริ่มจากอันดับที่หนึ่งลงไปถึงอันดับที่เจ็ดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีปีพศอะไรกันบ้าง ก็ใครมีแบบนี้นะปอปาทำคลิปไปก็สังเกตดูนะสังเกตดูแล้วก็จดไว้นะฮะจดปีพศที่ปอปาประกาศรับซื้อไว้ จะได้รู้ว่าปอปานั้นรับซื้อปีพศอะไรกันบ้างสำหรับเหรียญสิบ บาท หมุนเวียนฮะ ยังคงหาพบเจอกันได้ง่ายยังเจอกันอยู่บางปีพศฮะก็ยังพบยังพบเจอได้ได้ดีกว่าเนาะอย่าบอกว่าจะพบเจอได้ง่าย ยังพบเจอกันได้ดีกว่าอยู่ในระบบหมุนเวียนที่เราใช้จ่ายนะฮะ คือค่อนข้างจะมีอยู่อืมท่านผู้ชมฮะก็ มากถึงเจ็ดอันดับ แล้วอันดับที่เจ็ดนี้ก็ผลิตออกมาถึงสองล้านหกเลยทีเดียวฮะอันดับที่เจ็ดนะฮะ ส่วนอันดับที่หนึ่งก็ผลิตน้อย ผลิตน้อยหน่อยราคาก็สูงฮะแตะหลักพันพันกว่าเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูคลิปว่ามาดูคลิปนี้ว่าปอปานั้นประกาศรับซื้อปีพศอะไรแล้วก็ปัจจุบันวันนี้คลิปนี้ปอปาประกาศรับซื้อล่าสุดเนี่ย ราคาเท่าไหร่เนาะก็ประมาณนั้นนะฮะราคาก็มีการเปลี่ยนแปลงกันได้ท่านผู้ชมเปลี่ยนแปลงกันได้ตลอดเวลานะฮะสำหรับเหรียญ การซื้อการขายเหรียญ เดี๋ยวเรามาเริ่มอันดับที่หนึ่งเลยฮะท่านผู้ชม ร้อยสามสิบเอ็ด ปีนี้พศนี้เป็นเหรียญหายาก อันดับที่หนึ่งเลยนะฮะอันดับที่หนึ่งเหรียญนี้สภาพสวยฮะไม่ผ่านการใช้งานแต่ก็เป็นเก่าเก็บแล้วนะฮะสังเกตดูนะไม่ผ่านการใช้งาน สวยฮะเหรียญนี้ปอปาซื้อมาค่อนข้างราคาสูงฮะใครที่มีนะฮะอ่ะปอปาประกาศราคารับซื้อไปเลยเนาะ อืมจำนวนการผลิต หกหมื่นสองพัน เหรียญเท่านั้นเอง นี่แหละฮะท่านผู้ชม ก็เลยเป็นเหรียญหายากที่สุดสำหรับเหรียญสิบ บาทฮะเพราะว่ามียอดจำนวนการผลิตที่น้อยที่สุด หกหมื่นสองพัน เหรียญ สภาพไม่ผ่านการใช้งานฮะ ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ ปอปารับซื้อ แต่ท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยต้องไม่มีร่องรอยนะฮะต้องต้องเป็นสภาพที่ดูดีน้ำเงาจับวิ่งวิ่งอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะฮะ ปอปาเข้าใจว่าบางครั้งก็ต้องมีอ่าร่องรอยสีดำบ้างอะไรมาประมาณนั้นเพราะว่าอืมก็ผ่านเวลามาเนิ่นนานนะเนาะก็อาจจะมีบ้าง แต่เขาก็ยังมีความเงาอยู่ในตัวท่านผู้ชมฮะนะมีความสวยอยู่ในตัว บ่งบอกถึงความเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ฮะใครมีแบบนี้ฮะไม่ผ่านการใช้งานปอปารับซื้อสูงถึงเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะเอาที่วิงวิงนะฮะ ที่สุดก็มาจบที่ปปาตรวจสอบนะฮะท่านส่งเหรียญมาทางไลน์ปปาย้ำเลยนะส่งมาทางไลน์เนี่ยปปาให้ราคา อย่างนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหรียญของท่านถึงขั้นที่ปปาให้ ถึง หนึ่งพันสองร้อย หรือเปล่านะฮะ ฉะนั้นก็ขอปปามาตรวจสอบก่อนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นผ่านใช้อ่ะไม่ผ่านใช้ธรรมดาเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะไม่ถึงวิ่งวิ่งเนี่ยปปาก็ให้ราคา อ่าพันหนึ่งเก้าร้อยแปดร้อยอะไรประมาณนั้นฮะแต่ถ้าเกิดมีรอยบิ่นรอยงอขอบหายเลยมีรอยแบบ ชำรุดชัดเจนเนี่ยก็น่าจะตกลงไปเจ็ดร้อยอันนี้พูดถึงนะฮะ แล้วถ้าเกิดยับเยินมากๆเนี่ย ก็อาจจะถึงขั้นไม่รับซื้อเลยทีเดียวฉะนั้นการการเก็บรักษาเหรียญก็ใครที่มีอยู่ฮะนะ ทุกๆเหรียญนะที่มีราคาที่ยังไม่อยากขายก็แนะนำให้เก็บใส่ตลับไว้ให้ดีนะท่านผู้ชมฮะนะอย่าไปใส่รวมปะปนกันเพราะว่าเดี๋ยวเหรียญน่าจะไป กระทบกระแทกกันเองก็จะเกิดขอบบินเอยมีร่องรอยเอยอะไรประมาณนั้นก็แนะนำให้เก็บไว้ให้ดีนะท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ใครที่มีเนาะก็ไม่ผ่านการใช้งานวิ่งวิ่งเลยนะฮะ วิ่งวิ่งเลยอ่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะฮะตกลงตามนั้น ต่อมาท่านผู้ชมฮะต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดฮะ จำนวนการผลิต เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญเหรียญนี้ย้อนหลังไปประมาณสักสิบปีเนี่ยมีราคา ไม่ไม่เท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะซื้อขายกัน ยี่สิบสามสิบ บาท ล่าสุดมาประมาณห้าปีที่แล้วก็จะน่าจะประมาณห้าสิบ บาทฮะ อะไร น่าจะอยู่ประมาณนั้นแต่พอมาปัจจุบันวันนี้ก็ ราคาก็พุ่งสูงนะผ่านการใช้งานเนี่ยเหรียญหนึ่งก็อย่างช่องประปาก็รับซื้อสูงถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทเลยทีเดียว แต่ถ้ามีร่องรอย มีอะไรเยอะๆก็อาจจะเจ็ดสิบ บาทเลยนะฮะ เอาง่ายๆว่าเจ็ดสิบ บาทแปดสิบ บาทเก้าสิบ บาทตามสภาพนะฮะไปจนถึงหนึ่งร้อยสิบ บาท ประมาณนั้นเลยสำหรับภาพอ่าเป็นผ่านใช้แต่ว่าผ่านใช้เนี่ยก็ต้องแบบขอบเนี่ยท่านผู้ชมฮะขอบนี่ต้องคมอยู่นะฮะต้องตั้งอยู่นะฮะขอบเหรียญเนี่ย เพราะว่าเหรียญที่ขอบบิ่นขอบงอแล้วเนี่ย จะทำให้ราคาตกอย่างร้ายแรงเลยฮะอย่างมากเลยอ่ะก็ลองดูนะฮะใครที่มีก็ส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคากันก่อนนะฮะ ประมาณนั้นเนาะเหรียญละ หนึ่งร้อยสิบ บาทฮะสูงสุดลงไปนะ สูงสุดหนึ่งร้อยสิบ บาทฮะ สำหรับเหรียญผ่านใช้โอเคเนาะประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ สองฮะ ใช่ไหมเอ่ยอ่ะใช่ฮะภาพอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่ท่านผู้ชมเนาะ แสงไฟจะน้อยปะปาพอดีปะปาลืมเปิดไฟ เหรียญนี้ฮะใครที่มีอ่ะ เนี่ยสภาพแบบนี้ท่านผู้ชมนะผ่านใช้แบบเนี้ย ปอปารับซื้อเหรียญละยี่สิบห้าบาท เหรียญละยี่สิบห้าบาท ขอขอบนะท่านผู้ชมขอขอบสวยๆหน่อยไม่มีร่องมีรอยนะฮะไม่มีร่องมีรอยแต่ถ้าสภาพแย่นะฮะ มีอ่าร่องรอยถูกบินถูกงอถูกฟันมีติดสนิมมีอะไรมาประมาณเนี้ยขอบหายเอ่ยขอบบินไอเนี้ยราคาจะอยู่ที่ยี่สิบบาท เท่านั้นเองถ้าเกิดว่าถึงสภาพแย่จัดนี่ก็ อาจจะขายไม่ได้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมต้องทำใจนะฮะประมาณนั้นเนาะโอเคนะฮะปอปารับซื้อยี่สิบห้าบาทสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปอปาแนะนำนะฮะส่งมาเนี่ยท่านผู้ชมฮะมีเหรียญสิบบาทกี่เหรียญเนี่ย ปอปาอยากแนะนำว่าเอาวางไว้สักสิบเหรียญแล้วก็ถ่ายรูปถ้ามียี่สิบเหรียญก็ถ่ายสองครั้งจะดีท่านผู้ชมจะเห็นภาพชัดเจนนะ เราก็ไม่ต้องใส่ตลับมานะฮะ ถ่ายรูปเพียวๆล้นๆเลยนะฮะวางดูเพราะปอปาจะดูขอบเหรียญนะฮะ ปอปาจะดูขอบเหรียญอ่ะใครที่มีนะฮะ ปอปารับซื้อเหรียญละยี่สิบห้าบาท โอเคนะเนาะต่อมาฮะต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่ เหรียญนี้ เป็นเหรียญ ตัวติดหายากอันดับที่สี่ประมาณนั้นนะฮะการผลิตก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกพันเหรียญไม่มั่นใจว่าข้อมูลจะคลาดเคลื่อนหรือเปล่าก็ยังอยู่ที่ล้านกว่าๆเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะ ใครที่มีฮะ เริ่มกันตั้งแต่ ปอปาซื้อเท่าปีสี่สองเลยท่านผู้ชมอ่ะ ปอปาให้เท่าปีสี่สองนะ ยี่สิบห้าบาท แต่ถ้าเหรียญมีรอยมากๆที่ปอปาพูดนะทุกทุกชนิดราคาทุกปีพศปอปาลงราคาแน่นอนปอปาเนี่ยเหรียญให้ยี่สิบห้าบาทแต่ถ้าไม่คมชัดก็เหลือยี่สิบบาทนะประมาณนั้นนะฮะเพราะราคานี้ยังไม่สูงนะฮะราคาไม่สูงกว่าหน้าเหรียญสักเท่าไหร่เอาใครที่มีก็สามารถติดต่อเข้ามาทางไลน์หน้าจอได้นะฮะ โอเคเนาะใครที่เข้ามาในไลน์แล้วถามว่าเหรียญสิบบาทรับซื้อปีพศอะไรกันบ้างเนี่ยให้ปอปาทำรายการไปให้เนี่ยปอปาไม่มีเวลานะฮะ เพราะว่าปอปาถือว่าปอปามาประกาศทำคลิปตรงนี้ให้แล้วเพราะส่วนใหญ่ในไลน์เนี่ยจะถามปอปาอ่าค่อนข้างจะปอปาเข้าใจนะนะแต่ว่าถ้าท่านมาดูคลิปของปอปาเนี่ย ท่านก็จะรู้ว่าปอปาประกาศรับซื้อเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทอะไรขึ้นมาเนี่ยว่ารับซื้อปีพศอะไรกันบ้างเนี่ยนะบางคนให้ปอปาทำรายการให้เลยฮะทำปีพศให้หน่อยว่ารับซื้อเหรียญอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหปอปาไม่อาจจะทั้งช่องเขาไม่ค่อยมีเวลานะฮะนะบางทีทำไปแล้วท่านมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ท่านจะขายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฉะนั้นนะเป็นกลางนะฮะเนี่ย ช่องช่องช่อง YouTube ทุกช่องเนี่ยเขาจะทำทำคลิปออกมาเนี่ยท่านผู้ชมเผยแพร่ออกมานะเพื่อประกาศรับซื้อเหรียญก็คือตรงนั้นน่ะถ้าเราดูคลิปเขานะ จะดีมากนะสละเวลานิดนึงถ้าเราอยากจะต้องการซื้อขายเหรียญนะฮะก็สละเวลาดูคลิปเขาสักนิดนึงช่องไหนก็ได้ฮะ เราดูช่องไหนก็ได้ ดูช่องไหนเขารับซื้อยังไงเราก็จะได้รู้แล้วเราก็จะหาเหรียญถูกเนาะว่าชนิดราคาเท่าไหร่ปีพศเท่าไหร่ฮะ ถ้าไปถามในไลน์เนี่ยนะ หรือว่าทางคอมเมนต์เนี่ย ปอปาเชื่อเลยว่ามัน มันเขาจะไม่ค่อยมีเวลาท่านผู้ชมเพราะเขาถือว่าเขาทำคลิปออกทางนี้แล้วแล้วก็คนที่ดูคลิปเนี่ยเขาก็คอยคอยกันอยู่แล้วนะตอนนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะคนขายเหรียญเนี่ยค่อนข้างมากเลยฮะ คนขายเหรียญเนี่ยมากกว่าคนซื้อเหรียญฉะนั้นทางช่องเขาเนี่ยเขาจะคิดแค่ว่าอ๋อแสดงว่าคุณไม่ได้ดูคลิปหรอคุณแบบอะไรประมาณนั้นปอปาแนะนำนะฮะให้ดูคลิปแล้วก็รีถ้าดูไม่ทันก็รีกลับไปดูแล้วก็จดว่าอย่างปีสิบบาทเนี่ย ช่องนั้นช่องนี้รับซื้อพศอะไรบ้างเราก็จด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 ไว้นะแล้วก็ไปหาเหรียญหรือว่ามีอยู่แล้วก็จะได้นั่งคัดแยกเหรียญของท่านเนาะอะไรประมาณนั้นเนาะเออดูคลิปจะดีกว่านะฮะถ้าเข้าไปในไลน์ไปถามเนี่ย เชื่อว่าทุกๆช่องเนี่ยเขาคงจะไม่ค่อยมีเวลานะฮะเพราะเขามีเวลาประจำที่จะต้องทำงานแต่ละวันอยู่แล้ว ทางที่ดีที่สุดเราควรจะดูคลิปของเขานะประมาณนั้นนะฮะจะง่ายกว่าและเร็วกว่าเนาะแล้วก็หาเหรียญมาขายให้ช่องประปาหรือว่าช่องใดๆก็ก็ก็แล้วได้ก็ได้ทั้งนั้นนะฮะนะอ่าที่เขาประกาศรับซื้อเราดูคลิปเขานะดูคลิปเขาให้จบนะฮะดูคลิปเขาให้จบแล้วอย่าไปดูแค่ปกคลิปแล้วก็ ฟันธงเอาเองเลยอ่ะเดี๋ยวไปถามในไลน์ดีกว่าอะไรประมาณนั้นมันเก่งว่าในไลน์เขาไม่ตอบนะท่านผู้ชมนะประมาณนั้นเนาะอ่ะปีนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะฮะ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทอ่ะปีสี่สามแล้วรับซื้อยี่สิบบาทโอเคเนาะ แล้วก็มาปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสามอันนี้เป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่ท่านผู้ชมถ้าภาพคลิปนี้ไม่คมชัดปะปากราบขอประทานอภัยนะฮะ ปะปาคงจะเปิดไฟ หาแสงสว่างไม่พอแล้วล่ะไม่ทันแล้วล่ะโอเคเนาะ อ่ะเชื่อว่าเหรียญสิบบาทเนี่ยหลายคนรู้จักดีแล้วล่ะเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะใครมีอ่ะเหรียญละยี่สิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามอ่ะเป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่นะ ครับหลายคนคงงงว่าทำไมเป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่คือการจัดตารางของการจำนวนผลิตน้อยเนี่ยเขาเขาไม่ได้เลือกนะท่านผู้ชมว่าพระเศียรเล็กหรือว่าพระเศียรใหญ่ เอาตรงที่ว่าผลิตน้อยหายากเรียงอันดับ ฉะนั้นรูปแบบพระเศียรใหญ่อะที่ผลิตทีหลังก็เลย ก็เลยมาติดติดอันดับนะฮะท่านผู้ชมเนาะก็เหรียญนี้ก็ผลิตมาอืมราวๆหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าเหรียญหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าเหรียญยังไม่ถึงสองล้านดีฮะแล้วก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะ ได้รับความนิยมนะท่านผู้ชม แต่ว่าจะนานแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มาติดตามกันเอาเนาะก็ประมาณนั้นนะฮะ มาถึงอันดับที่เจ็ดอันดับสุดท้ายอะเนาะอันดับที่เจ็ดฮะ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ยอดจำนวนการผลิตสองล้านหก ที่ประปาบอกไว้ว่าอันดับสุดท้ายเนี่ย ถึงสองล้านหกอันดับที่เจ็ดนะ สองล้านหกใครที่มีฮะปอปาก็ ยังคงรับซื้อเหรียญละรู้สึกจะยี่สิบบาทเหมือนกันท่านผู้ชม อ่ะ สิบห้าบาทหรือเปล่า เหรียญนี้สิบห้าบาทนะท่านผู้ชม ปอปาไล่ราคาผิดแล้วเนี่ย อ่ะ ปีสี่สิบสี่กับปี สี่สิบสาม ฮะท่านผู้ชม สองปีพศนี้ปอปาขอโทษมากๆนะฮะ สองปีพศนี้รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ปอปาขายออกยี่สิบบาทเองเนาะรับซื้อสิบห้าบาทนะฮะเอาเดี๋ยวปอปาทวนให้ดีกว่าสองปีพศฮะสี่สิบสี่กับสี่สิบสามรับซื้อสิบห้าบาทโอเคเนาะประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าปีห้าสามรับซื้อ รู้สึกจะยี่สิบบาท โอเคนะฮะแล้วก็มาปีสามสี่ฮะรับซื้อ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาท พอมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองฮะรับซื้อยี่สิบห้าบาท ประมาณนั้นฮะ แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดฮะ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบบาท ตามสภาพนะฮะตามสภาพ สุดท้ายฮะเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย ฮะอ่ะสภาพก็อย่างที่บอกข้างต้นนะฮะเนาะเดี๋ยวป้าปามาดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ส่งกันตรวจสอบทางไลน์ตกลงทางไลน์ฮะ อ่ะก็ประมาณนั้นเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงอีกครั้งหนึ่งนะว่าราคาถึง หนึ่งพันสองร้อย หรือเปล่าหรือเหรียญของท่านจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะเราซื้อขายร่วมกัน ฉะนั้นก็ตรวจสอบร่วมกันประมาณนั้นนะฮะโอเคเนาะ จบแล้วนะปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาท ตัวติดหายากเจ็ดอันดับที่ปอปาประกาศรับซื้อคลิปนี้อ่ะ หลายวันแล้วนานนะปอปาไม่ได้ประกาศรับซื้อนะเพราะว่าท่านผู้ชมฮะมีนักสะสมคอยอยู่นะ เหรียญไหนที่มีนักสะสมคอยเนี่ยปอปาก็ต้องมาทำคลิปประกาศรับซื้อเผยแพร่ออกมา เพราะว่าถ้าเราไม่เผยแพร่เนี่ยก็มีนักสะสมที่ถือเหรียญอยู่เนี่ยก็จะไม่รู้จะไม่เห็นใช่ไหมฮะฉะนั้นก็อ่ะคลิปนี้ใครที่ดูอยู่ ก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้ทางไลน์หน้าจอนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจดูแล้วดูแล้วไม่ทันเนี่ยจดไม่ทันปอปาแนะนำให้รีกลับไปดูอีกรอบนะฮะ แล้วท่านท่านจะรู้ตลอดไปนะแนะนำให้รีกลับไปดูตั้งแต่อันดับที่หนึ่งปีพศเท่าไหร่อันดับที่สองก็จดราคาไว้ราคาไว้แต่ปีพศไม่มีการเปลี่ยนแปลงฮะตลอดไปแต่ราคามีการเปลี่ยนแปลงนี่คือ ราคาวงการเหรียญนะท่านผู้ชมฮะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ตลอดเวลาเลยท่านผู้ชมนะฉะนั้นก็อ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะใครที่มีเหรียญแบบนี้ก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้เลยนะฮะปอปารออยู่ สวัสดีครับ